tn เท่ากับ สี่ tn ส่วนสาม บวก cn กำลังสองใช่ไหม โอเค สังเกตว่าเอออะไรบวมกว่าอะไร คุณหารสามใช่ไหมแต่คุณคูณสี่ ใช่ไหมเพราะนั้นมันมันน่าจะเราไประเบิดข้างล่างโอเคปะแต่ว่าสิ่งที่หนึ่งที่คุณเอ่อ ถ้าดูแต่ tree อย่างเดียวมันจะประมาณว่า tree มันบาน บานออกบานออกเนาะประมาณนี้ แต่ถ้าคุณดูฟังก์ชันตรงนี้มันจะมีอีกอันหนึ่งที่ ที่การหารมันช่วยคุณ มันช่วยยังไงก็คือว่าสังเกตว่า running time ของแต่ละ step อ่ะมัน n square ใช่ป่ะ sub problem อ่ะมันลดลงทีละสาม ขนาดมันลดลงทีละสามแต่เนื่องจากเวลามันเป็น square พอหารสามมันเวลามันลดลงทีละเก้า โอเคป่ะ เพราะฉะนั้น sub problem อ่ะมันแตกทีละสี่ใช่ป่ะแต่เวลามันลดลงทีละเก้าเท่า เพราะฉะนั้น มันจะแบบเออเวลามันจะแบบมันจะมันจะหาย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 ไปนะฮะถ้าคิดแบบนี้ก็ได้ คือถ้าอันนี้เป็น cn ถ้าอันนี้เป็น cn นะบวก cn เนี่ย สังเกตว่าเวลามันลดลงสามเท่า ใช่ป่ะแต่ sub problem มันเพิ่มขึ้นทีละสี่เพราะฉะนั้นในแต่ละชั้นนะมันจะบวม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 แต่ว่าอันนี้เนื่องจากมันเป็น square แล้วนี่มันหารสามมันจะลดลดลงทีละเก้าเท่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมเขียนให้ดูแล้วกันเอาโอเคเราก็มาวาด tree ก่อนนะครับ n มันแตกเป็นสี่อัน n ส่วนสาม n ส่วนสาม n ส่วนสาม ก็แตกเป็นสี่อัน n ส่วนเท่าไหร่ n ส่วนเก้า n ส่วนเก้าแตกเป็นสี่อัน n ส่วนเท่าไหร่วะเชียยี่สิบเจ็ดอ่าโอเคประมาณนี้ อันนี้อันนี้คือคือคือปัญหาเราใช่ไหม อันนี้ขนาดของปัญหา ใช่ป่ะ ทีนี้ในแต่ละปัญหาเนี่ยเวลาที่มันใช้ในแต่ละชั้นของ recursion เนี่ยก็คือจะเท่ากับเอ่อ n cn square ใช่ป่ะก็เป็น cn square มีหนึ่งอัน อันนี้ n ส่วนสามก็เป็น cn ส่วนสามกำลังสองใช่ป่ะก็เท่ากับ c n กำลังสองส่วนเก้าใช่ไหม อันนี้ก็ n กับ n ส่วนเก้า ใช่ป่ะก็เป็น cn ส่วนเก้ากำลังสอง ก็เท่ากับ c n กำลังสองส่วนยี่สิบเจ็ด ประมาณนี้เนาะ แต่ว่ามีกี่ sub problem เพราะนั้นเราก็รวมเวลาแต่ละชั้น ชั้นนี้ก็เวลาเป็น cn กำลังสองไม่ได้มีอะไร ชั้นนี้มีสี่ ใช่ไหมมีสี่ sub problem ก็เป็นส่วนเป็น cn กำลังสองส่วนเก้า ส่วนชั้นนี้เป็นเท่าไหร่ครับ ก็เป็นเท่าไหร่ มีกี่ sub problem มีสิบหก ใช่ไหม cn กำลังสองส่วนยี่ เอ่อแปดสิบเอ็ดตัว แปดสิบเอ็ดตัว โอเค ถ้าเรามาเขียนในฟอร์มนี้มันจะเห็นว่าเป็นแบบนี้ครับ อันนี้มันคือ cn กำลังสองใช่ไหมอันนี้มันคือ สี่ส่วนเก้า cn กำลังสอง อันนี้เป็นเท่าไหร่ สี่ส่วนเก้า กำลังสอง cn กำลังสองใช่ป่ะและถัดถัดไปอ่ะถ้าคุณก็พอจะเดาได้มันจะมันจะเป็นสี่ส่วนเก้า กำลังสาม cn กำลังสองไปเรื่อยๆใช่ป่ะ ทีนี้ถ้าคุณ sum อันนี้ทั้งหมดเนี่ย เวลารวมทั้งหมดอ่ะมันก็คือ cn กำลังสองบวก สี่ส่วนเก้า cn กำลังสองบวกเท่าไหร่ สี่ส่วนเก้ากำลังสอง cn กำลังสอง บวกไปเรื่อยต่อให้ไม่มีที่สิ้นสุดอ่ะ อันนี้มันจะเป็น geometric series ที่ ที่เอ่อ ที่สัมประสิทธิ์ตรงเนี้ยที่ค่า a อ่ะมันน้อยกว่าหนึ่งเนาะ จะมันเป็นสี่ส่วนเก้านั้นคุณก็อันนี้ก็เท่ากับ ดึง cn กำลังสองมาอันนี้มันคือหนึ่งบวกสี่ส่วนเก้าบวกสี่ส่วนเก้ากำลังสอง บวกสี่ส่วนเก้ากำลังสามบวกไปเรื่อยๆใช่ป่ะ ซึ่งอันเนี้ยอันนี้ โอ หนึ่ง นั่นกอคุณก็เป็น O n กำลังสอง โอเคนะข้อนี้ตอบ O n กำลังสองถ้าถ้าถ้าคุณลองไล่ดูก็ได้สังเกตว่าเวลามันลดลงเป็น geometric ใช่ป่ะ แต่แต่ละการเรียกตัวเองครั้งหนึ่งอะเวลาลดลงลงเป็น geometric เพราะนั้นเวลารวมอะมันจะถูก dominate ด้วยด้วยเลเวลบนสุด นี่นะ เพราะทุกอันมันลดลงแบบสี่ส่วนเก้าเท่าตลอดใช่ป่ะ มันก็เหมือนเหมือนหารสองตลอดหารสองตลอดมันก็หายหมดอันนี้มันลดลงทีละสี่ส่วนเก้าสี่ส่วนเก้านี่แม่งน้อยกว่าน้อยกว่าหนึ่งส่วนสองอีก ใช่ป่ะเพราะนั้นมันก็แบบเออแป๊บเดียวก็หมดแล้วก็อันกอร์ก็เวลาเวลารวมเวลาทั้งหมดอันกอร์เนี่ยถูก dominate โดยชั้นบนสุด นะครับอ่าดูข้อ B ครับ ข้อ B เอ่อ ที เอ็น เท่ากับ ห้า ที เอ็น ส่วนสอง บวก ซี เอ็น กำลังสองใช่ไหมอันนี้จะเป็นอีกมุมหนึ่ง เนาะเป็นอีกมุมหนึ่งยังไงนะฮะลองดูนิดนึงถ้าเราดูไอเดียเดียวกันเนาะ มันแบ่งปัญหาทีละครึ่งแต่ว่า sub problem แม่งระเบิดห้าเท่าคืออย่างเหี้ยเลย โอเคไหมฮะระเบิดเยอะจัดเลยอย่างแย่ นะแต่ว่า ถ้าดูในแง่ของเวลาเนี่ยอันนี้มัน ซี เอ็น square ใช่ป่ะ ปัญหา sub problem มันมันลดลงครึ่งหนึ่งเวลามันจะลดลงสี่เท่า ขนาดปัญหาลดลงครึ่งหนึ่งเวลาลดลงสี่เท่าเพราะว่าเวลามันเป็นกำลังสองใช่ป่ะแต่เวลาลดลงสี่เท่า จำนวนปัญหาเพิ่มขึ้นห้าเท่า ใช่ป่ะเพราะฉะนั้นอันเนี้ย มันไม่หดแน่นอนมันจะแบบมันจะบวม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 ไปเรื่อยๆข้อนี้จะคิดยากกว่าข้อบนเพราะว่ามันจะไปบวมข้างล่างโอเคไหมฮะเพราะฉะนั้นเราลองมาไล่ดูนิดนึงเนาะ เราก็มี n อยู่นี่เนาะเหมือนเดิมแล้วก็อันนี้ก็ห้าชิ้นก็ชีวิตจะเศร้านิดนึง n ส่วนสอง n ส่วนสอง n ส่วนสองอันนี้ก็อีกห้าชิ้น n ส่วนสี่ n ส่วนสี่ ไปเรื่อยเนาะ อันนี้ก็เป็น n ส่วนแปด อ่าโอเค นี้เราเราเรามาคำนวณเวลาของแต่ละ sub problem เนาะ sub problem นี้ก็ cn square ไม่มีอะไร อันนี้ก็เป็น cn ส่วนสอง square ก็เท่ากับ cn ส่วนสี่ square ส่วนสี่ ส่วนอันนี้ cn ส่วนสี่ square cn ใช่ไหมก็เป็นเท่าไหร่ cn square ส่วน เอ่อสิบหกใช่ไหมเอ๊ะหรือเปล่าอ่าส่วนสิบหก ประมาณนี้เนาะ แต่จำนวน sub problem มันจะเยอะละอันเนี้ย cn square ใช่ป่ะไม่มีอะไร อันนี้มีสี่มีห้า sub problem ใช่ป่ะ มันจะเป็นห้า cn กำลังสองส่วนสี่ ส่วนอันนี้ชั้นนี้มีกี่ sub problem แตกทีละห้าห้าใช่ป่ะก็เป็นยี่สิบห้า ส่วนสิบหก cn กำลังสองซึ่งอันนี้มันคือห้าส่วน สี่กำลังสอง cn กำลังสองใช่ป่ะ ถ้าคุณไล่ไปเรื่อยคุณจะเริ่มเห็น pattern อ๋อชั้นต่อไปแม่งก็จะต้องเป็นแบบเท่าไหร่ ห้าส่วนสี่ กำลังสาม cn กำลังสองทีนี้คราวนี้มันเป็น geometric แต่ว่ามันเป็น geometric แบบบวม เพราะว่า ห้าส่วนสี่มันมากกว่าหนึ่งใช่ป่ะ ชั้นแรกจ่าย cn กำลังสองชั้นถัดมาเฮ้ยจ่ายเพิ่มขึ้นมายี่สิบเปอร์เซ็นต์ชั้นถัดไปจ่ายเพิ่มขึ้นมายี่สิบเปอร์เซ็นต์มันจะมันจะไป dominate ที่ข้างล่าง มันจะระเบิดข้างล่างเนาะเพราะฉะนั้นคำถามคือว่ามันจะลงไปกี่ชั้น เนี่ยมันจะเรื่อยๆเรื่อยๆคราวนี้จำนวนชั้นที่เราต้องวิเคราะห์เนี่ยสำคัญแล้ว โอเคไหมฮะชั้นล่างสุดอ่ะมันจะมีปัญหาขนาดหนึ่งแต่ว่าจำนวน sub problem แม่งจะเยอะ เยอะแบบบ้าคลั่ง โอเคไหมฮะ sub problem แม่งเยอะเยอะมากๆนะฮะ โอเคทีนี้มีกี่อันเราก็ต้องมาดูว่ามันมัน recursive ลงไปกี่ชั้นอันนี้จะ recursive ลงไปกี่ชั้น แบ่งทีละสองใช่ป่ะ เริ่มจาก n แบ่งทีละสองแบ่งได้กี่ครั้ง log สอง n ใช่ไหมคราวนี้ต้องใส่ฐานนะเพราะเดี๋ยวมันจะเริ่มสำคัญ มันจะลงไปเท่าไหร่ log ฐานสองของ n ครั้งใช่ป่ะแต่ sub problem เพิ่มขึ้นทีละห้าเท่า ใช่ป่ะเพราะฉะนั้นจำนวน sub problem อ่ะแม่งจะแบบเออเป็นห้ายกกำลังสองส่วน n แบบนี้ นะแล้วมันก็จะระเบิดเถิดเทิง เลือดสาด โอเคไหมฮะ อ่ะเราลองมาไล่ดูนิดนึงครับ แต่มันจะมีห้าส่วนสี่เลยที่เราไล่ไล่ไปเรื่อยเนี่ย คุณลงลงมาถึงเลเวล log log ฐานสองของ n ใช่ป่ะ log สองเห็นไหมปัญหาเนี่ยถ้าเราไล่ไล่นี้มันจะเป็นห้า ส่วนสี่ใช่ป่ะยกกำลัง log เอ่อสองของ n คูณกับ cn กำลังสองประมาณนี้ นะอันนี้ชั้นสุดท้าย แล้วพอคุณ sum ทั้งหมดเข้าด้วยกันใช่ป่ะสังเกตว่าไอ้ชั้นสุดท้ายมันใหญ่สุดมันจะ dominate ชั้นชั้นอื่นเวลาคุณหารกลับไปอ่ะทุกตัวมันจะเป็นสี่ส่วนห้ายกกำลังอะไรต่างๆก็จะหายหมดเพราะฉะนั้นเราเราก็จะโฟกัสที่ค่านี้อย่างเดียวนะฮะตัวนี้ผมขอไปเร็วๆเพราะฉะนั้นเวลา running time มันคือห้าส่วนสี่ ยกกำลัง log ฐานสองของ n คูณกับ cn square ใช่ป่ะอันนี้ไม่เท่ากับเท่าไหร่เนาะเอ่อห้ายกกำลัง log ฐานสองของ n ก็เก็บไว้ข้างบนก่อน สี่ยกกำลัง log ฐานสองของ n คูณกับ cn square ใช่ป่ะตรงเนี้ยสี่ยกกำลังฐานสองของ n เนี่ย มันคือ n square มายังไง เออถ้าคุณไล่ไม่ถูกใช่ป่ะมันก็คือสี่ยกกำลัง สองของ log n ใช่ไหมคุณก็ take log ทั้งหมด ใช่ป่ะก็เขียนสี่ สี่มันก็คือเท่าไหร่ เอ่อสอง ยกกำลัง log ฐานสองของสี่ ใช่ป่ะอันนี้คือสี่ ใช่ป่ะ เนาะแล้วคูณกับ log log ฐานสองของ n ใช่ไหม อันนี้มันเท่าอันนี้คืออะไร อันนี้ก็คือสอง สองกำลังสองได้สี่ ใช่ไหมสองกำลังสองได้สี่ คุณก็กลับสลับข้างนิดนึงก็คือ log ฐานสองของ n อันนี้อันนี้สองยกสองยกกำลัง log สองของ n ได้ n ใช่ป่ะ log สองของสี่ก็คือสองก็คือเท่า n square นะเพราะฉะนั้นตัวข้างล่างคือ n square แม่งก็ตัดกับ n square ตัวนี้ โอเคไหมฮะซึ่ง make sense เพราะว่าเลเวลล่างสุดอะเรามีปัญหา sub problem อะมีขนาดแค่ n เวลาแม่งก็คือ c ประมาณนั้นเนาะ ทีนี้ไอตัวข้างบนเนี่ยตัวที่เหนื่อยคือตัวข้างบนนี้ ห้าสอง log n เนี่ยแม่งจะเป็นตัวที่ชีวิตคุณจะเหนื่อยนิดนึงเพราะมันไม่ค่อยตัดกันนะเพราะฉะนั้นไอ้คู่นี้ตัดกันได้ชึบชึบ ไอ้นี่มายังไงอันนี้จะเหนื่อยนิดนึงครับก็ หลักๆก็จะไล่แบบนี้ผมจะไล่แบบเร็วๆสัสๆเพราะว่าคุณจะต้องไปแดกข้าวแล้วคุณก็จะด่าผม นะผมต้องเตรียมสอนบ่ายด้วยก็ทำเหมือนเดิมครับ ก็มองห้าเป็นสองยกกำลัง log ฐานสองของห้าเนาะ แล้วยกกำลัง log ฐานสองของ n ใช่ป่ะแล้วก็สลับข้างสองยกกำลัง log สอง ของ n ใช่ไหมคูณกับ log สองของห้าใช่ไหม อันนี้ก็ได้ n n ยกกำลัง log ฐานสองของห้า อ่ะก็ได้ออกมาแบบนี้ นะ อันกอก็ o ออกมาเป็นอันเนี้ยเป็น o ของ n log กำลัง ทีนี้ไอ้สองตัวนี้ปัดทิ้งไม่ได้นะครับ มันเป็นกำลังนะครับมันไม่ได้เป็นค่าคงที่นะครับก็มันจะเป็นค่าคงที่ที่กำลังนะ log สองฐานห้าเนี่ยเออ log ห้าฐานสองเนี่ยฉะนั้นปัดไม่ได้ก็จะติดตัวนี้ ถ้าใครจำอันนี้ก็คือสลับ n กับห้าได้นะครับแต่อย่าไปจำเลยแม่งงง คือแม่งอาจจะบั๊กได้นะครับคู่นี้สลับกันได้ ก็ไล่ไล่มือโง่ๆผมก็ได้นะผมก็ต้องไล่มือทุกครั้งผมไล่ไม่ทำไม่ถูกผมก็กระจายเนี่ยออกมาแล้วสลับแล้วก็โอเคได้ค่านี้ออกมา ประมาณนี้ก็ได้ตามที่ทำเลยนี้ เพราะไอ้คู่นี้ตัดกันเนาะ โอเคนี่คำตอบครับ ข้อ B จะยาก กว่าข้อ A นะฮะ ในข้อสอบ final เรานะฮะ ก็จะมีให้ทำแบบนี้แหละ ก็อาจจะมีอันหนึ่งที่เป็นแนวนี้ ก็จะเป็นเลขอื่นอ่ะ ห้าสองสามสี่ห้าแล้วสักเลขเนี่ยครับ ก็ถ้าทำบ่อยๆก็จะไล่ไล่ได้นะฮะข้อพวกนี้ก็แจกแต้ม ดูว่ากล้ามเนื้อมือใช้งานได้หรือเปล่านะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยว วันจันทร์ วันจันทร์พ็อกโซมาเขียน Dynamic Programming กันนะครับ